สวัสดีค่ะยายเตี้ยพาแซ่บค่ะมื้อนี้ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาซุ่มกันเด้อ
อืม
ตำอ้อเจาะมันค่อยแซ่บ
ทำเป็นแก้วบ่แม่
แม่น
โอ้น้ำลายแตกบ่หุ่งเฮิมสวัสดีครับยุดดี้ครับมาจัดการเลยแม่นี่ไก่ไก่ยังไงเอ้าผมเอานี่มาทามือก่อนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยแม่ซิมก่อนได้แม่ซิมก่อนน้ำลายแตก
ชิมรสอยากตำบักหุ่งมาติอืมแซ่บบ่
คักคักคัก
ตำเองก็แซ่บเองมาติ
อืมขอว่างไว้ก่อน
อืมเอาว่างเลยยามันมาพี่น้องตำบักหุ่งเฮิมอืมปูดอง
ปูดองสองร้อยปี
หืมมันว่าเป็นแต่ว่าอยากใช่ไหมมันแต่อนุรักษ์ไว้แท้
ของโบราณเปียเขาดองกาบ้านเป็นแล้วใส่ตู้เราเป็นสิอยู่ตู้เลย
ตู้กับเขาวคือตู้เสื้อผ้า
ตู้ซักผ้า
อืมผมก็ว่าสั่นแล้ว
ผักกะหลายหลายยามเนี่ยกินน้ำกับบ่ทัน
เขากินบ่ทันปลาก็กินทันอยู่เดะล่ะแม่
แม่นดีอย่างหนึ่งแต่ว่าเขามีป่า
ดีบ่ล่ะลงทุนเฮ็ดปลูกผักให้ปลากิน
ได้ประโยชน์ทุกอย่างเหลือกินก็ขายเหลือขายก็ลงให้ป่า
อืม เพราะที่อยากให้ปลากินล่ะเขามันได้ขายอะ มันใหญ่เร็วโพด
มันใหญ่ไวอะ แต่ว่าอันนี้เราแกะออกเขาต้องให้ปลาอยู่แล้ว
แม่น อืม อืมปลาแดกตอน
ใส่มันปลาแดกตอนแล้วแม่ ไก่สี่ขามีจักตัว
มีตัวเดียวเออบ่มีจักตัว
เพราะว่ามีแต่ขาอันมา
หืม
เพราะว่ามีแต่ขาบ่
มีสอง
ไก่สี่ตัวมีแต่ขา
สี่ แปด สิบหก สามสิบสอง เอาคันผมถามเนี่ยขึ้นเลยบัดนี้
เขาแม่ตอบได้ไหมก็สิตอบ
ไก่ฟาร์มหนึ่งมีจักขา
ฟาร์มหนึ่งน่ะ
อืม
สอง
เบิดฟาร์มนะ
เบิดฟาร์มก็มีสองขาเบิด
อือหือ
<laughs>
ไอ้ก็ตอบได้สองสินะ
เก่งได้บ่เก่งบ่แม่
มันเก่งโหลดกันที่เก่งแน่สินะ
สิรู้ว่าว่าเพิ่นปลูกเพิ่นอั่น ฟาร์มหนึ่งเพิ่นสิเลี้ยงจักตัว
อันต่อคันเพิ่นบอกว่าฟาร์มข่อยมีพันตัวจังซี่เนาะข่อยพอได้บวกลบคูณหารได้เนาะ
มันบ่ได้บวกยากถ้ามีพันตัว มีสองพันขา เพราะว่ามีสองขาไก่
มันอาจจะมีสี่พันก็ได้เดะ
นอกจากตัวสิมีขาหักขาหัน
อืม เนื้อไก่นุ่มๆ
กินยุงท้องห้องหมองละ
หืม
กินยุงท้องห้อง
ให้มันห่องแล้วนะ มันจะสุมไฟลงไป จังมันกินบ่รู้จักอิ่ม ดึกดื่นเที่ยงคืนก็อยาก
แม่นยามมื้อคืนแม่ก็อยากเข้าซั่นเนาะ ลางคืนแม่ก็ลุกมากินลางคืนแม่ก็ว่าอยากอยู่นี้เอาว่า
หืม
ลางเทื่อก็เบิ่งคลิปเจ้าของดึกๆก็อยากเข้าโอ้
รู้บ่ยามมื้อคืนแม่เป็นหยังคืออยากเข้า เพราะว่าแม่นอนยามมื้อวันเบิดแล้วมันเลยบ่อยากนอน งง
แม่นบ่
ปกติยามมื้อคืนสิอยากนอนบ่ แม่นอนเผื่อแล้วเดะ
แม่นอนสี่ทุ่มไม่ตื่นตีสอง
รุ่นนี้ตื่นดึกเด้อพี่น้อง วัยรุ่นรุ่นเนี่ย ยี่ห้อนี้ตื่นดึก
รุ่นนี้รุ่นรุ่นแรกแย้ม
แต่ว่าหยัง
<laughs> รุ่นแม่เนี่ยรุ่นแรกแย้ม
อืมปลาแดก ปลาแดกตอน ลงนี่กัน ปากปากดีดี มันยังบ่วางกลางมันเนี่ย รุ่นบ่วางกลางมันสิโหน่งเนาะแม่เนาะ ปลาแดกนะ
ปลาแดกโหน่งนี่มันเฮ็ดได้หลายอย่างปลาแดกโหน่งน่ะ เราใส่เกลือหน่อยมันสิโหน่งเลย
มักแบบคักๆนี่เอารุ่นแบบทันได้ครบปีมากินเนาะมันสิโหน่งเลย
อืม
อืมมันก็โอ้โอ้ไก่ดินได้ อืม
หืม
อืม
โดนมาได้มันก็บ่ว่างพี่น้องเรื่องปูเนี่ย เขาแต่เราเฮ็ดเป็นแล้วเราใส่ตู้เย็นเอาใส่ตู้เย็นนี่คือใส่ช่องฟรีซแล้วเอาน้ำมันออกเด้อพี่น้องเด้อ ให้น้ำมันออกแล้วก็ฟรีซไว้เลย
อืม
ไก่กำลังพอกิน ไก่นุ่ม คันไก่รุ่นแม่ลากินบ่ได้หรอก
รุ่นไหน
รุ่นแม่
รุ่นนี้ เขาตีจนข้านไปตีแล้วเนี่ย
<laughs> ดีชนะน็อกมันเหรอเตี่ย
ถึงเขานอกมา อืม กะลิ้นเจ้าของ บ่ค่อยมักกินผักปานใดดอก
แม่ก็บ่ค่อยมักปานใดเขามีมีน้อย มันกินบ่อิ่ม มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อยายสิอิ่มแล้วเด้อกินนำกันบ่น้อ
กินไปกินมาก็อิ่มแล้วเนาะ
โอ้ย อิ่มเด้อกินไปกินมา กินบ่ได้ถาวรไปเด้ เล่นหลายได้กินหลายบ่คืองัวเด้ งัวมันอิ่มบ่เป็นน่ะ กินโลดแม่อิ่มละ
ไก่ทอดหน้าห้องพัก กับข้าวเหนียว
คักหลายตีของเนี่ยน่ะ
เฮ็ดงานนี่แล้ว
เฮ็ดงานมาเมื่อยพอมาพ้อของกินโอ้ยอยากว่าเนาะ อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว
เกือบเบิด เกือบเบิดติ๊กแซ่บอยู่ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินยามใดก็แซ่บแซ่บยายเตี้ยพาแซ่บ
แม่นคันมีปิ้งไก่ตำบักหุ่งปิ้งไก่ไข่เน่าแล้วสุดยอดละยาย
อืม ก็สิกินแต่แนวนั้นว่าติ
แต่ว่ามื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้บ่มีไข่เน่า
แม่นบ่มีแต่ปลาเน่า
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มาเบิ่งลูกกับแม่ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัว ขอบคุณหลายๆเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ยายก็สิว่าให้อยู่ดีกินดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ มีความสุขมีเงินใช้มีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แม่นครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมกันเด้อ
อย่าลืมกินนำกันนะพี่น้องเด้อ
มื้อหน้ามาซุมกันใหม่ครับ